เซ็นทรัลกระบี่กำลังเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจภาคใต้จากเมืองท่องเที่ยว เป็นเมืองแห่งการลงทุนอย่างเต็มรูปแบบ ด้วยการเปิดตัวศูนย์การค้าและโครงการ Mixed-use แห่งแรกของจังหวัด ที่มีมูลค่าการลงทุน สี่พันห้าร้อย ล้านบาท พร้อมด้วยโครงการที่อยู่อาศัยระดับพรีเมียม และซูเปอร์ลักรีสอร์ทที่ตอบโจทย์ทั้งนักท่องเที่ยว และผู้ลงทุน พร้อมสร้างสมดุลระหว่างเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนด้วยการ มุ่งสู่การรับรองมาตรฐานสากล เอ Zero Certification มาตรฐานอาคารสีเขียว และยกระดับจังหวัดกระบี่ให้กลายเป็นจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยวยั่งยืนระดับโลกรวมกับยุทธศาสตร์จังหวัด กระบี่ Prototype ในการสร้างศูนย์กลาง Sustainable Tourism ที่สร้างสมดุลระหว่างเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และระบบขนส่งอย่างก้าวกระโดด เช่นการขยายท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่เทอร์มินอลใหม่ และโครงการท่าเรือวงแหวนอันดามันที่เชื่อมกระบี่ภูเก็ต พังงาเป็น Triangle of Andaman รองรับเรือเฟอร์รี่ความเร็วสูงสร้าง Seamless Connectivity ครบ ทั้งทางบกทางอากาศ และทางทะเลทำให้กระบี่พร้อมร่วมผลักดันจังหวัดก้าวสู่การเป็น Digital Nomad Hub ของประเทศไทย อย่างเต็มศักยภาพ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัย ใน segment พรีเมียมถึงซูเปอร์ลักชัวรี่มูลค่ารวมกว่า สองพัน ล้านบาท เจาะกลุ่มลูกค้าระดับซูเปอร์พรีเมียม ซึ่งกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นคนไทย และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นผู้ประกอบการที่จดทะเบียนในประเทศสะท้อนศักยภาพของตลาดพรีเมียมที่กำลังขยายตัวอย่างแข็งแกร่ง ประกอบด้วย สอง แบรนด์หลัก ที่เตรียมเปิด presale ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้คือ Baan Ninya Krabi และ Phyll Krabi ทั้งสองโครงการไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่คือการสร้างอนาคตที่ดีกว่าไอ ห่อกับผู้คนและเป็นจิ๊กซอว์สำคัญของ smart city แห่งอันดามัน ที่สะท้อนจุดยืนของเราด้านการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังมีการเสนอโปรโมชั่นสุดพิเศษ รวมของรางวัลสไตล์ Eco FRIENDLY ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์รักโลก รวมมูลค่ากว่า สาม ล้านบาท และสิทธิพิเศษ The หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เมื่อช็อปร้าน Eco Friendly Lotion ครับครบ สองพัน บาท เฉพาะวันศุกร์ลุ้นรับพัดลม Hattori Slide Smart แอล หนึ่ง ทุกสัปดาห์เพียงโหลดแอป Central X